หญิง อันนี้คือเหตุการณ์ปกติที่ครอบครัวฉันต้องเผชิญก็คือสมาชิกในครอบครัวมันหลายคนแม่นบ่แล้วอีกอย่างมันก็ตรงกับมื้อสงกรานต์อ้าวแล้วบัดนี้น้ำประปาบ่พอใช้ค่ะใดมันก็ปั่นขึ้นไปถังน้ำบ่พอแม่นบ่เกือบบ่มีน้ำอาบแต่ว่าคันต่อสายตรงจากท่อประปามันก็พอใช้ได้อยู่จั่งซี้นะก็เลยสิพากันต่อสายยางเข้าหม้องล้างถ้วยเข้าห้องน้ำห้องครัวโอ้บ่แม่นห้องครัวบ่มีหม้องไว้น้ำ <laughs> ก็ห้องน้ำสองห้องนั่นล่ะหลังจากนั้นก็ไปหาปลุกก้อนแก้วก้อนคำน้อยมาหาแปรงฟันน้ำก็บ่ต้องอาบค่ะเพราะว่าเฮาคร้านเอาเฮ็ดจังใดได้ลูกผู้ใดก็ลูกผู้นั้นล่ะ <laughs> มื้อนี้อีหลาก้อนแก้วก้อนคำน้อยเพิ่นก็กินอาหารทะเลพุ่นเด้แนวนางมักกินฮู้บ่ทอดกุ้งใส่เกลือใส่ซอสจังซี่นะหญิงนางบอกว่ากินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะแม่หลังจากนั้นฉันกับแม่ย่าก็ได้มาซอยกันจัดแต่งแบ่งบายหากรอกน้ำใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้เพราะว่าหยังติเฮียนพวกฉันบ่ได้ซื้อน้ำเป็นขวดกินเด้ก็สิซื้อน้ำเป็นถังใหญ่แบบนี้ถังละแปดบาทแล้วก็สิมากรอกใส่ขวดน้อยใส่ตู้เย็นไว้จังซี่นะนี่ล่ะวิถีชีวิตง่ายๆของครอบครัวพวกฉันง่ายๆแต่ว่าบ่มักง่ายเด้แต่ก็มีอยู่ค่ะป้าไป <laughs> ส่วนก้อนแก้วก้อนคำตื่นมาก็งงๆง่วนๆกับการเฮ็ดปั๊มน้ำนั่นล่ะฉันอยากสิบอกว่าปั๊มน้ำใดน้ำนี่เฮ็ดบ่เลิกบ่แล้วจักเที่ยเพราะว่าหยังว่าติน้ำบ้านเฮามันก็บ่ได้แห้งจังซี่นะหญิงนางก็เลยต้องเฮ็ดต้องซ่อมต้อง modify อยู่เรื่อยๆจังซี่นะป๊าดแล้วเบิ่งหญิงฉันท้องสามเดือนกว่านึงเด้ฉันคือเริ่มหนาขึ้นคักปานนี้วะท้องน่ะทันได้ออกปานใดได้สูแต่ว่าแอวนี่ตีบ่มีแล้ว <laughs> ตัดภาพมาที่หลังบ้านหลังเฮียนบัดนี้แม่ย่าฉันแล้วก็เอาผักขี้เหล็กพันปีแล้วต้มไว้ตั้งแต่ก่อนพวกฉันสิกลับบ้าน สองสาม อาทิตย์นี่ล่ะแล้วก็มีขาจักงัวเฮาก็สิมารับบทเป็นคนใส่ใส่หยังว่าติใส่แม่ย่าไปหาเก็บผักขาค่ะ <laughs> พอแต่แม่ย่าไปหาเก็บผักขามาให้ฉันเรียบร้อยแล้วฉันก็สิลงมือเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กได้เลยค่ะหญิงฉันอยากสิบอกว่าแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้ถูกใจฉันบอกคักเพราะว่าหยังติแม่ย่าแล้วต้มไว้แต่ฉันแค่น้ำเดียวน้ำเดียวที่แปลว่าเหมือนไม่ต้มเลยนะคะขมอำลำดีดีบ่ได้ขมอำลำดอกขมปีนี่แหละฉันมักบอกคัก <laughs> แต่ว่าสำหรับฉันฉันก็ว่ามันแซ่บละแต่บ่รู้ว่าไทเฮียนสิกินน้ำใดบ่เด้ผักขาหน้าแล้งนี่หายากยากหญิงขนาดเก็บต้นอยู่หลังครัวแล้วก็ไปเก็บอยู่ข้างเฮียนยาสั่นมาตืมกันเด้ได้เต็มที่แค่สี่หายอดนี่แหละพอได้เป็นกินไข่ตัวฉันบ่ใบแก่มันใส่น้ำ <laughs> แม่ยาฉันแล้วก็ยองใบยานางไว้ถ้าฉันเสร็จซับก็เอาหม้อพันปีที่ยองใบยานางไว้นั่นล่ะเอาลงไปข้างแก๊สเลยค่ะแล้วก็ปาดตะไคร้ที่เฮาทุบใบลงไปแล้วก็ใส่หัวหอมแดงที่เฮาตำไว้ลงไปแล้วพร้อมกันนั้นฉันก็สิใส่ผักขี้เหล็กลงไปแล้วก็ขาจักงัวลงไปนำกันเลยเด้แล้วก็สิใส่หัวต้นหอมลงไปอีกค่ะแล้วฉันก็สิมาปรุงรสด้วยเกลือลงไปนิดหน่อยตามด้วยรสดีตามด้วยผงโมโน่แล้วก็ใส่ปลาร้าปลาร้านี่ก็สิใส่ไปเลยค่ะหนึ่งทัพพีนงดีบอกคักหอมหอมแต่ว่าแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้แม่ยาฉันเราบอกว่าว่าต้องตำบักพริกใส่เด้อหักลูกโดดใส่เอาพอแต่หักลูกโดดใส่เรียบร้อยแล้วก็ซิมมึงรสชาติอุ้ยจางใส่น้ำปลาอีกก่อน <laughs> รสชาติแซ่บนัวเข้าที่แล้วเฮาก็สิใส่ต้นหอมแล้วก็ผักขาของเฮาลงไปหญิงเอ้ยฉันอยากสิบอกว่าหอมห่วยๆเลยค่ะแกงผักขี้เหล็กฝีมือฉันแต่ว่าคนเตรียมวัตถุดิบแห่งเป็นแม่ยา <laughs> ฉันอยากสิบอกว่าแกงอยู่ระยองนะหญิงมันก็แซ่บอยู่เด้แต่ความรู้สึกฉันว่าแกงใส่หม้อพันปีแบบบ้านๆเฮาจังซี่มันก็แซ่บยิ่งกว่าแหมแนวกินของเฮามื้อนี้ก็สิมีอ่ำเป็ดพร้อมเด้ที่มันเหลือจากมื้อคืนนั่นล่ะน้องจอยนางสิเอามาคั่วแล้วนางก็สิมาทำการทอดโปรตีนเกษตรให้แฟนเพิ่นนำฉันก็ได้ลองลักซิมมาข้างนอกมันเนาะแล้วฉันก็วางได้ฮู้บ่จอยเติมซีอิ๊วขาวใส่อีกจักหน่อยแน่พี่ว่ามันจาง <laughs> นางก็บอกว่าซ้ำนี่ล่ะแฟนเพิ่นมากินรสชาติแบบนี้กินกับข้าวเจ้าพอดีเลยส่วนเฮาเนาะมากินอีหยังเข้มๆแหมแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็ตะเลโตนไตอยู่เด้มันเป็นแต่ทำงานหนักแหม กับข้าวเช้านี้ของเฮาก็สิมีแกงผักขี้เหล็กแล้วก็มีบักทุเรียนยายบักทุเรียนไม่เป็นกับข้าวติแม่นแม่ยายฉันกินกับข้าวทั่วแล้วก็มีทอดไก่ที่ซื้อไปพัทยามื้อวานนี่ล่ะมันเหลือแล้วก็ขัวอ่ำเป็ดนั่นล่ะแนวกินซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วหญิงก็มีน้องคนนี้เพิ่นบอกว่าเมื่อวานหนูพยายามคิดสั้นแต่ก็นั่งเบิ่งคลิปเอื้อยอยู่หลายคลิปแต่สุดท้ายก็ได้มานอนเบิ่งคลิปเอื้อยอยู่โรงพยาบาลเอาอีนางอันนี้แหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลี้ยวอยู่ไสมาไกลๆดูมาให้ฉันหยิกจักบาดดูมันเป็นจังใดก่อชีวิตคนเฮานี่มันบ่มีค่าปานนั้นบ่มันบ่ฮักชีวิตเจ้าของปานนั้นติหือการที่คิดสั้นนี่มันเฮ็ดได้ง่ายๆปานนั้นติคนบางคนก็สิคิดว่ายายเจ้าบ่มาตกที่นั่งคือเขาเจ้าบ่รู้ดอกเหตุการณ์ต่างๆถ้าบ่เจอกับเจ้าของมันบ่รู้เด้เอาจริงๆหญิงบ่ว่าสิเจอเหตุการณ์อีหยังเฮาสิผิดสิถูกสิดีบ่ดีเฮาอย่าไปตัดสินชีวิตเฮาเองโดยการที่ว่าทำลายชีวิตเจ้าของคันมันผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาก็มีให้เขาตัดสินชีวิตเฮาเองบ่แม่นว่าเฮาสิไปทำลายชีวิตเจ้าของโดยการปิดชีพแต่เอื้อยก็ยังดีใจเด้อที่คลิปของเอื้อยเฮ็ดให้อีหลากลับคืนมาได้